สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอ่าวันนี้มาอยู่กับผมนุทีวีทนหน้าตาเอ้ยไม่ใช่ขอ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 สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Frank- PE นะฮะอ่าฮาร์ซีพีก็ดูได้นะฮะอ่าวันนี้นะครับเราก็ก็มาอยู่กับเกมอ่าในเกมอะไรวะ US Army Survival Training นะฮะก็เกมนี้เป็นเกมอ่าตามภาพเลยนะฮะ ก็เป็นเกมอ่าทหารเอาชีวิตรอดนะครับเป็นการฝึกทหารของสหรัฐอเมริกาเออเออใช่อเมริกานะฮะ เป็นการฝึกทหารให้เอาชีวิตรอดจากหิมะและก็สัตว์ป่าอันตรายต่างๆนะฮะอ่ะเพเลย เนื้อจะโอ้ไหนนั่นไงนั่นไงเออเห็นไหมนะเว้ย ก็อ่า เกมนี้นะฮะก็เป็นเกมแบบว่า survival อ่าภาพแบบเขาเรียกอะไรมุมมองมุมมองคนที่อะไรวะมันมันอ่าเขาเรียกอะไร มุมมองเหมือนกับเกมยุทธอ่าเกมยุทธศาสตร์นะครับเข้าใจไหมเกมยุทธศาสตร์นะเห็นไหม มันเห็นหมดตัวเลยล่ะแต่ว่ามันจะเป็นแบบตัวเล็กๆเป็นเล็กมากหรอกนะฮะอ่ะ เราเข้าเกมไปเลยฮะ <laughs> รอครับรอ ก็เกมนี้นะสามารถไปหาโหลดได้อ่า ในเพจซาตงในเพจซาโตนะฮะตามชื่อเลยนะครับแต่ไม่งั้นนะครับถ้าขี้เกียจค้นหานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อ่าเกมไว้ใต้ description เลยนะครับในคลิปเลยนะฮะกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อ่าคนไปอ่านนะครับยูบีบีสักอย่างนี่เนี่ยเออ อ่านไปนะครับเราจะไม่เน้นนะฮะ ภาษานะอ่ะอ่านไป มันก็ skip ไม่ได้นี่นะครับก็ภาพก็อาจจะ อันนี้หน่อยนะฮะเป็นการอ่าเกม survival ทั่วไปเลยนะครับตัดไม้ทำลายป่านะฮะคราฟของนู่นนี่นั่นนะฮะ ผมก็จะไม่เคยลองเล่นหรอกนะฮะเล่นเล็กนี้เดียวเลย ก็ไม่เป็นไร นะครับทีนี้ก็อาจจะบ่นพร่ำเพรื่อไปหน่อยนะต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ อ่าอาจจะขออาจจะพูดไม่รู้เรื่องสักนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นอ่าอันนี้มันมาจากไหนวะ ซิ อ่ะ so yes sir มาวิ่งไปครับผม กดตรงหมัดเป็นการต่อยนะฮะกดตรงอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่ สามารถหมุนได้นะครับอ่า อ่าคุณเห็นไอ้ลูกศรนี้ไหมไอ้ที่ผมจิ้มไอ้แดงเนี่ยนะฮะ เป็นการเปลี่ยนไม่ใช้ขวานนะใช้อาวุธนะฮะ ฟันเพื่อนฟันเพื่อนได้ไหมฟันเพื่อนได้ไหม ฟันไอ้เพื่อน อือเอา อ้าวเฮ้ย เอา เอา ฟันเพื่อนอู้เอาใหม่เลยเว้ย ฟันเพื่อนก็ตายนะโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ สรุปสรุปคือเกมนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนเราตายก็จบเกมนะฮะก็บอกเป็นอันยังดอก นะครับเดี๋ยวขออ่าข้ามไปนี่ไปโอ้ยรำคาญมากเลย อ่ะนะครับเพื่อนเรานะฮะแยกย้ายไปแล้วนะครับแล้วก็ไปตัดไม้กันเลยนะครับหลังจากที่เราฆ่าเพื่อนตายนะฮะ อึ๊บอ่าที่ต้นไม้ที่ชาเออคนละอันละที่ไม้นะ ก็ตัดไม้การครับของก็น่าจะอ่าเดี๋ยวตัดไม้เสร็จก่อนนะฮะ ทีนี้ก็ นะหาหลบตามได้ตาม Play Store เลยเฮ้ยเสียวไม้ว่ะ แต่นี่เพื่อวิ่งนะวิ่งวิ่งวืบอ่าทำไมนะทำไมก็ นั่นมันหนึ่งตอนในหนึ่งท่อน อะโธ่จะทำอะไรได้หนึ่งท่อนเนี่ย อ่า หลักการครับก็ ครับอันจังไหนวะ เอ่อการครับ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน เฮ้ยคนละทางคนละทางคนทางนี้ทางนี้เออ ปึ๊บ จู อุ้ย ตัดไปอุ้ย โอ้จืบโอ้ทำไมมัน มันยากมันเย็นนี้วะเออ อือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใกล้ใกล้ใกล้เอาใหม่เอาใหม่ หยุดอือหือ เออ ยุบอ่าหักสักทีเอ้ยเสียวเสียว ไปบุง หักลงไปเร็ว นะฮะอ่าแล้วเราต้อง เดี๋ยวนี้แป๊บนึงนะฮะ เออการครับของก็ครับตั้งไหนวะ เออ มาตรงต้นไม้ครับมันอาจมันก็จะสอน นะครับอ่ะ ซึ่งเราไม่ต้องสอนหรอกนะฮะเราเก่งแล้วนะฮะเราเซียนแล้ว มาตรงนี้กระต่ายกระต่าย ฟันกระต่ายตายเลยอะไรวะฟันมัน ตายเนี่ย แล้วเออ เออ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  มีต้นไม้หนึ่งต้น มีทหารนะมีเพื่อนเรา ไม่ให้ตัดต้นไม้ใช่ปะตกลงเนี่ย อืม อืม อือหือ ตัดไป ไอ้ นานจังเลย อือฮึ อ่า ได้มาสามหน่อแล้ว ตัดต้นไม้เสร็จแล้ว มาถามหัวหน้าสิหัวหน้าครับถุงยางไปทางไหนครับไม่ใช่ถุงยางร้านค้าไปทางไหนครับ ตัดไม้มันก็จะสอนนะครับตัด อืม เดี๋ยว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  เอาละครับไม่อยากให้คลิปนี้มันยืดเยื้อแล้วก็ยืดยาวนะฮะทิ้งเราก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับตัวหาโหลดได้ตามเพซาโตนะฮะอ๋อนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับสวัสดีครับ อืมมีของแถมด้วย